สวัสดีครับยิงนะครับจาก xbitcointhailand นะครับวันนี้จะมารีวิววิธีการซื้อที่ดินนะครับใน Sandbox บอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับสำหรับใครนะครับที่ตัดสินใจแล้วว่าจะลงทุนใน Sandbox นะครับอยากจะซื้อที่ดิน อันนี้ผมก็มารีวิวเป็นวิธีการให้ ทีนี้นะครับรอบวันที่ สิบสอง สิงหาก็จะเป็น wave ที่ เจ็ด นะครับของตัว Summer Jam Land นะครับก็จะเป็นพื้นที่บริเวณซ้ายบนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใน map อีกที จะทำการขายนี่ตามนี้นะครับวันที่สิบสอง นะครับหรือวันแม่แห่งชาตินี่แหละเนาะตอนสองทุ่มนะครับก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ผมพยายามจะรีบตัดคลิปแล้วก็ลงให้เลยเผื่อใครจะเอ่อรอเว็บนี้อยู่จะซื้อเว็บนี้อยู่ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดห้าหก นะครับที่เป็น Regular Land นะครับหรือว่า Land ปกติ เสร็จแล้วก็จะมี land ที่เป็นพรีเมียมสามร้อยสอง land ตัว premium land เนี่ยมันก็จะเป็น land ที่ location มันดีๆนะครับ location ดีกว่าพวกที่เป็น regular นะแล้วก็จะได้ตัวของอ่านี่ ตัวนี้นะครับ premium land เนี่ยจะเป็นอ่ะสีเหลืองๆนะครับก็จะเป็นพรีเมียมเนาะเดี๋ยวกดให้ดู พอกดเสร็จแล้วทางขวานะครับเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับเขาจะบอกว่าตัว premium land เนี่ยจะได้ตัวที่เป็น เอ็น เอฟ ที เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีตัว Epic สองตัว มีตัว Rare หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีธรรมดา สอง อันนะครับเอาไปไว้ตกแต่งที่ดินหรือใครจะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับพวกนี้มันก็จะมีจำนวนจำกัดด้วยนะ อย่างตัว Epic ของที่เป็น Sandbox Moon Cat เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปแมวแบบนี้เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูสักนิดหนึ่งป้ายยานะครับเผื่อใครอยากได้ตัวพรีเมียมนะครับก็จะเป็นตัวนี้สีฟ้าฟ้าแล้วก็ทำการมิ้นขึ้นมาเนี่ยทั้งหมด หกร้อย ตัวนะครับมีอยู่ หกร้อย ตัว ตอนนี้มีคนเป็นเจ้าของทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัวแล้ว แล้วก็ไอตัว Catalyst นะครับมีทั้งหมด สาม ช่องนะเป็น Epic ก็จะมี สาม ช่อง แล้วเขาก็ยัด gem สีม่วงเนี่ยสองเม็ดนะครับแล้วก็ gem สีฟ้าที่เป็น gem speed เนี่ยหนึ่งเม็ดนะครับค่า magic ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับค่า speed ก็อยู่ที่ สิบแปด นะผู้สร้างนะครับก็ด้านล่างจะเป็นของ Sandbox Game เป็นคนสร้างเอง นะครับอ่าประมาณนี้สำหรับตัว Premium Land นะที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับผมยกตัวอย่างให้ดูอันเดียวแล้วกันนะครับใครอยากจะดูเพิ่มเติมก็ลองเข้ามากดกันดู มาเรื่องของราคานะครับสำหรับคนที่จะซื้อก็จะต้องเตรียมเงินนะครับเขาจะรับเป็นเหรียญ SAND เหรียญ SAND เดี๋ยวเราพาไปดูราคากันอีกทีนะครับไปซื้อใน Binance ก็ได้หรือว่า Uniswap ก็ได้สำหรับคนที่เล็ง Regular Land ไว้ อันนี้ต้องเตือนก่อนนะว่ามันอาจจะมีการแข่งขันที่สูงนะครับเราอาจจะเตรียมเงินโอนเข้ามาแล้วเราอาจจะกดซื้อไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะว่า Regular Land เนี่ยมันราคาถูกแล้วก็จะมีการแย่งกันซื้อเนี่ยที่ค่อนข้างสูง พูดง่ายๆก็คือความต้องการซื้ออ่ะมันมากนะครับมันมากกว่าความต้องการขายก็คือ demand เนี่ยมันมากกว่า supply นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เตรียมมาซื้อ Regular Land ก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ อันนี้คือความเสี่ยงนะครับที่เวลาเราจะโอนเงินมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ที่ดินกลับไป ก็ให้เก็บเหรียญ SAND ไว้ไว้ซื้อรอบหน้าก็ได้แบบนี้ก็ได้ ราคานะครับ Regular Land อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง Sand นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง Sand นะ ส่วน Premium Land นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม Sand อยู่ที่ราคาเหรียญ Sand ตอนเราไปซื้อสำหรับใครที่เก็บเหรียญ Sand มาค่อยๆเก็บมาก็จะได้ราคาที่มันถ้าตีเป็นมูลค่า ยู เอส หรือเงินบาทก็อาจจะต่ำกว่านี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อวันนี้เลย Regular Land จะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับส่วน Premium Land เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งประมาณนี้นะครับแสนหนึ่งแสนสองประมาณนี้นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับราคาเหรียญ Sand ด้วยนะวันนี้ราคาเหรียญ Sand ก็ปรับตัวสูงขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อ่ะเรามาเริ่มถึงวิธีการซื้อกันนะครับผมบอกราคาบอกอะไรไปแล้วนะก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือหนึ่งนะครับต้องมี MetaMask สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ MetaMask ไม่เคยเล่น DeFi ไม่เคยใช้ Ethereum Chain บี เอส ซี Chain อันนี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปหาคลิปหาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณยังไม่รู้วิธีการโอนเงินใน blockchain อะไรพวกนี้มันจะมีความเสี่ยงเรื่องของการโอนเงินผิด chain นะครับหรือว่าโอนผิดกระเป๋ามันต้องเรียนรู้วิธีการเก็บเงินของเราด้วยแล้วก็วิธีการโอนนะครับอันนี้ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาคลิปนี้ผมไม่ได้สอนเนาะก็ไปหาคลิปดูได้นะครับมีคลิปเยอะเลยนะทั้งเรื่องการใช้งาน MetaMask การโอนเงินอะไรต่างๆนะครับเออ Sandbox จะรันอยู่บน Ethereum Chain นะครับเพราะฉะนั้นใน MetaMask ให้เราเลือกเป็นที่เขา detect มาให้อยู่แล้วนะครับก็คือตรงนี้ให้เลือกเป็น Ethereum Mainnet นะครับเป็น Ethereum Mainnet ด้านบนทีนี้สำหรับคนที่มี Hardware Wallet นะครับสำหรับคนที่มี Hardware Wallet ไม่ว่าจะเป็น Trezor Ledger หรือว่ายี่ห้ออื่นนะที่เชื่อม MetaMask ได้ให้เราเปลี่ยน Account ของเราตรงนี้ให้เป็น Hardware Wallet ที่เราจะใช้กับ Sandbox สมมติว่าผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ Nano X ผมก็เลือกเป็นอันนี้นะครับอ่าเสียบให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการสมัครโดยที่ผมจะทิ้งลิงก์ Referral ไว้ให้นะครับด้านล่างคลิปนะครับผมจะเอาไว้บนสุดเลยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมนะครับก็กดคลิกที่ลิงก์นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำตามขั้นตอนที่ผมจะบอกได้เลยส่วนใครมีเพื่อนนะครับที่เล่นเกม Sandbox อยู่แล้วแล้วก็เป็นคนให้ความรู้เป็นคนคอยช่วยเหลือเราเกี่ยวกับเรื่องของเกม Sandbox อะไรพวกนี้เราก็ไปต่อ Referral เพื่อนก็ได้อันนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับใครอยากจะสมัครต่อผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็สมัครต่อผมได้การต่อ Referral เนี่ยเราไม่ได้เสียหายนะครับจากที่เราจะซื้อ land ราคาเท่าไหร่เราก็จ่ายเท่านั้นอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีคอมมิชชั่นกลับมาให้กับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นเพื่อนเราที่แนะนำคอยสอนเราอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีรางวัลกลับมาให้กับคนที่แนะนำแต่ว่าราคาที่ดินอะไรพวกนี้มันจะเท่าเดิมอยู่แล้วอ่ะนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แบบนี้เนาะก็กดลิงก์ตรงนี้นะครับ referral link ตรงนี้หลังจากที่เรากดลิงก์มานะครับมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ นะพอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรามากด connect your wallet ตรงนี้นะครับข้างล่างเขาจะเขียนว่า MetaMask ถ้าเกิดคุณจะใช้ hardware wallet แล้วไป connect ผ่านพวกโซเชียลมีเดียพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ Google นะครับมันจะสร้างกระเป๋าให้เราอัตโนมัตินะครับมันจะไม่ใช่ hardware wallet ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเป็นอันนี้นะครับเป็น connect your wallet ของเรานะครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะตอนนี้นะครับแต่ว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนได้ก็ได้แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะใช้ Hardware Wallet มี Hardware Wallet เป็นของตัวเอง ใช้ Hardware Wallet อยู่แล้วเนี่ย ก็ให้ Connect ผ่านตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ เป็นอันที่เราจะใช้นะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้อันนี้ให้ดู ก็กด connect your wallet ไป พอ connect your wallet นะครับ เขาก็จะให้เราใส่อีเมลกับ nickname นะครับ เราก็ใส่เข้าไปปุ๊บ continue อ่าเราก็ continue ไปเลยนะครับ เขาก็จะให้มา confirm ใน hardware wallet ของเรานะครับ เราก็กด sign ตรงนี้ไป เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้ใส่ password ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้ง password เนาะ ใครอยากจะใช้ password อะไรก็ตั้งไป ทีนี้นะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเช็คดูนะครับ มุมซ้ายล่างตรงนี้นะ ไปกดเช็คดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า อ่า อีเมลถูกต้อง แล้วเราก็ดูที่กระเป๋านะครับว่ากระเป๋าตรงที่ your wallet เนี่ย มันเป็นกระเป๋าใน hardware wallet ของเราหรือเปล่า ซี ซี แปด แปด ดี หนึ่ง บี นะครับ ก็ลองไปดูใน hardware wallet ซิว่าใช่หรือเปล่า อ่า นะครับ เป็น แปด ดี หนึ่ง บี ถูกต้อง อันนี้คือเรา recheck อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันใช่กระเป๋าของของเราหรือเปล่านะครับที่เราจะใช้ พอถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ใครจะเซตรูปเซตอะไรก็มาเซตเอาเลยนะครับ ก็กด edit ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนอวตารตรงนี้ได้ อ่ะก็มาเลือกอวตารกันได้นะครับ ว่าใครอยากเป็นตัวไหนนะครับ หรือว่าจะ create เองก็ได้นะครับ มาเลือก skin tone เลือกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็กด save อันนี้ไม่เกี่ยวกับการซื้อที่ดินนะครับ อันนี้เป็นการ add profile เฉยๆทีนี้เรามี ไอ ดี เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปคำนวณนะครับ ไปคำนวณเออเหรียญ Sand ก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะซื้อที่ดินอันไหน ในที่นี้นะครับผมจะสมมุติว่าเราจะซื้อ Regular Land หนึ่งอันนะครับ Regular Land หนึ่งอัน ก็ราคา Regular Land นะครับ ราคา หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมใครจะซื้ออะไรก็ไปคำนวณของตัวเองนะ อ่ะเราก็มาที่ Binance นะครับ มาทำการซื้อเหรียญ Sand ก่อน เออหลาย ๆ คนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เราก็มาที่ตัวเทรดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คลาสสิกนะ เสร็จแล้วมันจะมาหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็ search นะครับ search ตรงช่องนี้นะครับว่า S A N D นะครับ ก็คือเหรียญ Sand เนาะ ถ้าเรามี บี ยู เอส ดี เราก็เลือกคู่นี้นะครับ ถ้าเรามี ยู เอส ดี ที เราก็เลือกคู่นี้ สมมติว่าผมมี บี ยู เอส ดี นะ ผมก็เลือกคู่นี้ กดคลิกไปมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ตอนนี้ราคาเหรียญ Sand อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นก็เตรียมเงินให้เรียบร้อยนะครับว่าคุณจะเอาเอ่อที่ดินแบบไหนนะครับแล้วต้องเป็นเหรียญ Sand มูลค่าเท่าไหร่ ทีนี้ก่อนที่เราจะซื้อเหรียญ Sand เนี่ยเราต้องไปดูตัวนี้ก่อน ว่าค่าธรรมเนียมของเหรียญ Sand ในการโอนออกจาก Binance เนี่ยเขาเก็บเท่าไหร่ อย่าพลาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่พอนะ อ่ะเราก็มาที่ wallet ของเราเนาะแล้วก็มา Fiat and Spot นะครับ เสร็จแล้วก็มา search coin ตรงนี้นะ search เป็น S A N D นะครับ เหรียญ Sand Sandbox นะครับ สีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด withdraw ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะไปดูค่าธรรมเนียมก่อนนะ ว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ อ่า network มีแค่ อี อาร์ ซี ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทางโอนผิด chain นะ เพราะว่ามันไม่มี บี อี พี ยี่สิบ นะครับ ก็ให้เลือก chain นี้ไปเลยนะครับ Ethereum นะครับ วงเล็บ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามสิบเอ็ด Sand เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะซื้อ Regular Sand ราคา หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็ให้เราซื้อเหรียญ Sand บวกไปอีก สามสิบเอ็ด Sand รวมเป็นนะครับ หนึ่งศูนย์สี่สอง ใช่ไหมอ่ะเราไปดูอ่ะนะครับ เรามาเครื่องคิดเลขเลยนะ เอาให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ สมมุติว่าเราจะซื้อ Regular Land ใช่ไหม หนึ่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ บวกค่าโอนอีก สามสิบเอ็ด Sand นะครับ เป็น หนึ่งศูนย์สี่สอง ส่วนใครจะซื้อ Regular Land สอง อันนะครับ ก็เอา หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง คูณ สอง ใช่ไหม Regular Land สอง อันนะ เสร็จแล้วบวกค่าโอนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วบวกค่าโอนเข้าไป สามสิบเอ็ด Sand ก็จะเป็นราคาทั้งหมด นะครับ สองศูนย์ห้าห้า ทีนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าค่า fee ตรงเนี้ย มันมีการขยับหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับอยากให้เพื่อนๆเผื่อไปเลยนะครับ เผื่อไปอีกนิดนึงนะครับ กันพลาดนะ กันบูดไว้ กันบูดไว้ สองศูนย์ห้าสาม ใช่ไหม เราก็ใส่ไปเลย สองศูนย์ หกศูนย์ นะครับ เผื่อไปอีกหน่อยหนึ่งนะ กันพลาด ทีนี้ผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้ไปเลยนะครับ สอง Regular Land บวกค่าโอนนะครับ แล้วก็บวกเผื่อไปอีกนิดหน่อย บวกเผื่อไปอีกเจ็ด Sand นะครับ ก็กลับไปที่หน้าเทรดแล้วก็ทำการซื้อเหรียญ Sand วิธีการซื้อนะครับอ่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็กอข้ามไปเนาะ อันนี้ผมสอนเผื่อมือใหม่ที่ยังไม่รู้ ก็ทำการ buy เหรียญ Sand นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อราคา market เนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเออจำนวน Sand เนี่ย มันจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เพราะว่าราคามันขยับเรื่อยๆ ทีนี้วิธีการคำนวณที่ปกติผมใช้นะครับ ก็คือกลับมาที่ limit ก่อนนะครับ ให้ไปกดราคาฝั่งขายนะครับ เผื่อขึ้นไปสัก สามสี่ ช่อง ห้า ช่องก็ได้นะครับสักตรงนี้นะครับ มันจะเป็นราคาเผื่อไว้ก่อนนะครับ ราคา offer เสร็จแล้วเราใส่จำนวน Sand ที่เราต้องการนะครับ สองศูนย์หกศูนย์ อันนี้ทำเร็วๆหน่อยนะ เราก็จะทราบจำนวน บี ยู เอส ดี ที่เราต้องจ่ายคร่าวๆ ว่ามันเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บี ยู เอส ดี ทีนี้นะครับ เราก็ไปที่ Market แล้วเราก็บวกตรงนี้เพิ่มไปอีกหน่อยก็ได้เป็น สี่สี่ห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ ไปที่ Market แล้วก็ใส่ บี ยู เอส ดี ไป สี่สี่ ห้าศูนย์ นะครับ สี่สี่ห้าศูนย์ แล้วก็กด Buy Sand ไปเลยจำนวน Sand ที่เราได้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกินอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราทำวิธีนี้นะ ส่วนใหญ่มันจะเกินอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าขาดก็มาซื้อเพิ่มอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับ ซื้อเป็น limit ก็ได้ แต่ว่าราคามันไหลไปเรื่อยไง บางทีมันอาจจะไม่ได้ราคาที่เราต้องการนะครับ ถ้าวาง limit เนี่ยบางทีมันอาจจะได้ช้าครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะกด Market นี่แหละ ถ้ามันขาดเราก็มาเติมอีกหน่อยนึงนะครับ ให้มันครบตามจำนวนเนาะ สมมุติเราต้องการ สองศูนย์หกศูนย์ แล้วมันขาดไปเราก็มาเติมซื้อเพิ่มไปนะครับ อ่ะ หลังจากที่เราได้เหรียญ Sand แล้ว ก็ให้เรากลับมาหน้านี้นะครับ หน้า Withdraw เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเอา address ใน MetaMask ของเราเนี่ยมาใส่นะครับ ก็กด copy ตรง clipboard ตรงนี้นะครับ ดูด้วยนะว่ากระเป๋าถูกต้องหรือเปล่า กระเป๋าที่เราต้องการโอน สมมติว่ามันเป็นอันนี้นะครับ เราก็เลือกให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ copy clipboard มา เสร็จแล้วนะครับ ให้เราจำตรงนี้ด้วยนะ เอ่อ สี่ตัวหน้ากับสี่ตัวหลังนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอามาวาง ย้อนกลับไปดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเช็คชัวร์นะครับ ว่าเราไม่โดนพวกมาแวร์มาเปลี่ยนกระเป๋าเรา ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอฟ บี นะครับ ข้างหลังเป็น แปด ดี หนึ่ง บี อ่ะ ถูกต้องนะครับ พอเช็คชัวร์ถูกต้องเรียบร้อย เราก็ใส่จำนวนเหรียญ Sand เข้าไป สองศูนย์หกศูนย์ เมื่อกี้ที่เราแลกมานะครับ เราก็ใส่ไป เขาก็จะบอกว่าปลายทางเนี่ยเราจะได้รับ สองพันยี่สิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งมันพอซื้อ Regular Land สอง ผืนอยู่แล้ว ทีนี้เราก็กด withdraw นะครับ แล้วก็ใส่รหัสใส่ password ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราจะทำธุรกรรมใน chain ของ Ethereum Chain นะครับ เพราะฉะนั้นในกระเป๋าตังของ MetaMask ของเราจะต้องมีเหรียญ Ether นะครับ จะต้องมีเหรียญ อี ที เอช ในกระเป๋าด้วย ให้เตรียมไว้เผื่อเลยนะครับ ถ้าชัวร์ๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เตรียมประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์ มูลค่า อี ที เอช ของเราควรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์นะ เตรียมเผื่อๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไงมันจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นค่าแก๊สเนาะ หลังจากที่เรากลับมาหน้าเว็บ Sandbox เนี่ย เหรียญ SAND อ่ะ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่าเราโอนมาเท่าไหร่มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้ ทีนี้ใน MetaMask เนี่ยเราก็เข้าไปดูก่อนนะครับ เช็คชัวร์อีกทีว่าเหรียญ SAND เรามาหรือยังนะครับ Ether เราพร้อมหรือยัง ผมเหลือ Ether แค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ยี่สิบห้า ดอลแบบนี้นะครับ ผมต้องไปเพิ่มนะครับ คิดว่าไม่พอนะครับ ในการที่จะกดแล้วก็อัดแก๊สแข่งในการซื้อ Regular Land พรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมว่าจะซื้อ Regular Land อีกผืนหนึ่ง ทีนี้วิธีการ add เหรียญ SAND นะครับ เอ่อ หลังจากที่เราโอนเรียบร้อยมีตัวเงินขึ้นตรงนี้แล้ว เราอยากจะให้โทเค็นเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้เป็นเหรียญ SAND แบบนี้ ให้เราเห็นจำนวนในกระเป๋าเราเราจะได้ชื่นใจใช่ไหม อันนี้สอนไปแทบจะทุกคลิปนะครับ วิธีการ add เหรียญ อ่ะสอนไปอีกทีแล้วกันนะครับ เราก็กดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Ether Scan นะครับ กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วพอเข้าหน้านี้นะครับ เราก็ไปที่ตัว อี อาร์ ซี ทเวนตี้ Token ตรงนี้ กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดูตรงโทเค็นที่มันเป็นเหรียญ SAND นะครับ เราก็กดคลิกตรงเหรียญ SAND เข้าไปได้เลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามาในเหรียญ SAND นะครับ มันจะมี Contract Address ของเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามากด Copy ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า Copy Address เราก็กดคลิกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรากลับไปที่ MetaMask อ่ะนะครับ ผมลบเหรียญ SAND ไปแล้วนะ ผมจะได้ add ให้ดูได้นะครับ ทีนี้เราก็มาตรง Add Token ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะ แล้วก็เข้า Add Token เสร็จแล้วเราก็มาที่ Custom Token ตรงนี้นะครับ แถบที่ สอง แล้วก็ตรง Token Contract Address ตรงนี้นะครับ ให้เราเอามาวาง เอา address ของโทเค็นเมื่อกี้ที่เราก๊อปมานะครับ มาวางตรงนี้มันก็จะ detect ให้เป็นเหรียญ SAND นะครับ แล้วเราก็กด next ทีนี้โทเค็นเราเนี่ยกด back กลับเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาโชว์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ว่าเรามีเหรียญ SAND อยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เรามี SAND เรียบร้อยนะครับ มีอีเทอร์เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็รอซื้อได้เลย หลังจากที่เราโอนเหรียญเตรียมตัวเรียบร้อย ทีนี้นะครับ เราก็มาที่ map ตรง Public Sale ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอ สองทุ่ม เตรียมตัวก่อนนะครับ เตรียมอีเทอร์ให้พร้อม เตรียมเหรียญ SAND ให้พร้อม แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สักประมาณทุ่มห้าสิบก็ได้นะครับ แล้วก็มาเตรียมตัวรอเลย หลังจากที่เรามีเหรียญมีอะไรเรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเล็งๆไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะทำการซื้อตอนสองทุ่มใช่ไหม เราก็มาเล็งๆไว้หน่อยว่าเราจะเอาผืนไหน ผืนที่คิดว่าจะมีคนเอ่อแย่งกันกดก่อนก็คือ ผืนที่ติดกับ Sandbox แล้วก็ผืนที่ติดกับพวก OpenSea พวกเนี้ยคิดว่าจะมีคนแย่งกันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ชัวร์ๆนะครับก็ให้ขยับออกมาหน่อย หรือว่าครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะลองแย่งดูก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็วางแผนไว้นะว่าครั้งแรกเนี่ยถ้าเราแย่งไม่ได้เราจะไปผืนไหนต่อนะครับให้พยายามเล็งๆไว้ก่อน คือปกติเวลาเราใช้เวลาเดินใน Metaverse หรือว่าโลกจำลองเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ใกล้สถานีรถไฟหรือว่าจุดวาร์ปพวกเนี้ยนะครับมันจะต้องใช้เวลาเดินนะซึ่งมันใช้เวลานานนะครับเขาบอกว่าจากบนสุดถึงล่างสุดของ map ของ World Map นะครับใช้เวลาเดินปีหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้พวก Ecosystem พวกที่เป็นจุดสีฟ้าๆของ Sandbox เนี่ยรวมถึงจุดเล็กๆด้วยนะจุดเล็กๆพวกนี้เป็นของ Sandbox นะครับเนี่ยจุดสีฟ้าพวกนี้มัน book ไว้เป็นของ Sandbox นะครับแล้วก็จุดฟ้าที่เป็นจุดใหญ่พวกนี้อาจจะเป็นพวกสวนสาธารณะแล้วก็จะมี Sandbox ที่เป็นอันใหญ่เลยก็คือ สิบสองคูณสิบสอง เนี่ยก็น่าจะเป็น Ecosystem ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นที่จุดวาร์ปหรือว่าอาจจะเป็นสถานีรถไฟสวนสาธารณะอะไรพวกนี้อันนี้เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นคนเนี่ยก็จะแย่งกันที่มันจะติดติดกับ Sandbox นะครับหรือว่าใกล้ๆจุดสีฟ้าหรือไม่ก็ใกล้ๆกับพวก OpenSea พวกนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เขาจะประมูลใน OpenSea พวกสปอนเซอร์หรือว่าอะไรที่รายใหญ่ๆนะครับเขาก็จะไปประมูลแข่งกันเพราะฉะนั้นที่พวกนี้ก็จะมีคนเล็งค่อนข้างเยอะถ้าเราอยากจะได้ชัวร์ๆนะครับไม่อยากจะแข่งเลยก็ให้มาแบบห่างๆหน่อยอาจจะตรงนี้นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้ในครั้งแรกเยอะกว่าส่วนเรื่องการอัดแก๊สนะครับเพื่อที่จะแข่งขันกับชาวบ้านเนี่ยอันนี้ผมไม่มีข้อแนะนำก็ลองดูว่าไหวอัดที่เท่าไหร่อาจจะเปิดเว็บดูค่าแก๊สอีเทอร์นะเวลานั้นนะครับว่า fast เนี่ยมันเท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้นก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เผื่อไว้อีกหน่อยหนึ่งก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับงบแต่ละคนนะครับกับความอยากได้ของเราว่าเราประเมินมูลค่าของที่ดินเนี่ยเป็นเท่าไหร่ในใจของเราเนี่ยให้ค่ามันเท่าไหร่แล้วอยากจะแข่งที่เท่าไหร่ก็ลองใส่กันดูนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะบอกว่าเออ land เนี่ยไม่ได้หมดแค่นี้นะครับมันยังเหลืออยู่นะครับมันยังเหลืออยู่นะก็จะมีเนี่ยตรงเนี้ยทั้งเวิ้งเลยนะครับแล้วก็ยังมีผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนมันจะเป็นน้ำหรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมเวิ้งหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็เนี่ย นะที่มันยังเป็นสีดำๆเทาๆอยู่ที่เขายังไม่ได้เปิดขายเนี่ยก็เห็นใน roadmap แล้วนะครับจากคลิปแรกที่ผมทำไปเนาะว่ามันจะมีเปิด presale เรื่อง land เนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่อันนี้เนี่ยอาจจะได้ราคาที่แพงกว่ารอบนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงเพราะว่าพอเกมมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเดี๋ยวพอเกมเปิดให้เล่นเนี่ยที่ดินที่เขาจะเปิด presale หลังจากที่ตัวเกมมันเริ่มไปแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ราคานี้นะครับอาจจะแพงกว่าหรือถูกกว่าก็ได้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆไปประเมินกันเอาเองเอ้ยอยากจะซื้อตอนนี้สักผืนนึงแล้วก็กระจายความเสี่ยงไปซื้อตอนเกมเปิดอีกผืนนึงนะครับถ้าเกมมันดังแล้วเราค่อยลงทุนเราก็อาจจะได้ land ที่ราคาแพงแต่ว่ามันก็จะลดความเสี่ยงไปได้อะไรประมาณนี้มาถึงขั้นตอนการซื้ออ่ะพอถึงสองทุ่มปุ๊บจริงๆเราจะซื้อ regular land ใช่ไหมเราก็กดคลิกตรงสีเทาตรงนี้แหละแต่อันนี้ผมจะสมมุติให้ดูนะครับเอ่อผมจะมาสมมุติใน Premium Land อันนี้นะครับนะครับก็คืออันสีเหลืองๆพวกนี้นะครับอันสีเหลืองๆพวกนี้ที่ขายไม่หมด ก็คือยังไม่มีคนซื้อ ทีนี้พอสองทุ่มนะครับพอเขาเปิดขายเราก็กดคลิกที่ land ที่เราต้องการจะซื้อ สมมุติว่าเราจะซื้อผืนนี้นะ เราก็กดคลิกนะครับ มันก็จะมีราคาของ land ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมครับว่าอันนี้มันเป็นพรีเมียมนะพรีเมียมมันจะมีคาดเหลืองเหลืองๆตรงนี้บอกอยู่ แล้วก็จะมีอ่า location นะครับ แล้วก็มีจำนวน cost คือ สี่หกแปดสาม Sand นะครับอ่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ Premium Land ก็จะได้ของพวกนี้ด้วยนะครับ เป็น Asset Include นะครับที่แถมให้ คิดมาดีแล้วตัดสินใจแล้วนะครับ ไม่ต้องรีรอแล้วนะครับ <laughs> กดซื้อตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บนะครับ จริง ๆ มันจะให้ confirm ใน MetaMask นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหรียญ Sand ผมไม่พอนะครับ เหรียญ Sand ผมไม่พอนะ เพราะฉะนั้นมันจะซื้อไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราไปซื้อก่อนนะครับ มันซื้อได้ สาม ที่ตามนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเหรียญ Sand ของคุณพอ มันก็จะขึ้นให้ confirm ใน MetaMask นะครับ คุณก็ถือ Hardware Wallet ไว้ในมือเลยนะ เตรียมกดให้เรียบร้อยนะครับ รีบกด confirm ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็รอดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้นะครับ transaction ไม่ผ่านก็รีบไปกดซื้ออันต่อไปที่เราเล็งไว้ รอบก่อนหน้านี้ผมก็ลองมาซื้อนะครับ ผมก็ซื้อไม่ทันนะ ถ้ารอบนี้ไม่ทันอีกนะครับ ผมก็อาจจะเก็บอีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะจัดพรีเมียมอีกสักอันหนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการซื้ออ่ะสุดท้ายนะครับก็คือคลิปนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน ใครอยากจะลงทุนก็ให้ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านนะครับมีความสุขกับการลงทุน ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอฟ ที DeFi เกมอะไรต่างๆ ก็ให้ศึกษา Economy ของเกม แล้วก็ Roadmap วิธีการเล่นนะครับเราชอบเรามีความสุขกับการได้สะสมของพวกนี้หรือเปล่า แล้วก็มันให้รายได้ผลตอบแทนกับเราอย่างไงได้บ้าง เพื่อที่เวลาเราลงทุนแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลเนาะแล้วก็กระจายความเสี่ยงนะครับอย่า all in ก็ค่อยๆ ลงทุนตามกำลังทรัพย์ที่เราพอจะมีนะครับแบ่งเงินเก็บมาลงทุนบ้างนะครับ มันก็อาจจะทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันถึงวิธีการซื้อ land นะครับสำหรับคนที่จะซื้อ land พรุ่งนี้ก็ขอให้สมหวังนะครับ ได้ land ที่ตัวเองอยากได้ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่จะซื้อ land พรุ่งนี้แล้วยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ก็ฝาก Referral ของหญิงไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องของ xbitcointhailand นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ได้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ยิง xbitcointhailand ลาไปก่อน สวัสดีครับ